สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเมื่อนี้เนาะคะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่ 40เนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขของปู่ 40เนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะปู่ว่าปู่จะปล่อยชุดบนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งมาชมไปน้กันเนาะค่ะว่าปู่จะปล่อยให้เป็นตัวใดเนาะค่ะในงวดวันที่ 17 มกราคม พศ 2566 ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ครับ
ชุดบนนะครับท่านผู้ชม
ชุดบนครับ หลังจากปล่อยล่างไปครับผมเนาะ
บน ชุดบนตรงๆ
ครับ
บนตรง้ๆรัฐบาลไทยครับ
โอ
มาใหม่
เป็นว่าปู
ครับปู
ปีใหม่
ปีใหม่ดิปู
ค่ะ โอ้ วงหาเก่าเลยครับบอกค่ะปู่
เน้นให้เลย
อธิบายหน่อยครับผมปู
เน้น3คู่
เน้น 3คู่
ค่ะ
ใน มันจะมาจากใน15ชุด15ชุด หลัก 10มีอยู่3ตัว
15 3ตัวหลักหน่วยไม่อยู่5ตัว
ครับ
หลัก10มี1 3 5
ครับ
1 3 5ครับผม
แมนหลักหน่วยก็มีตามนั้น
หลักหน่วย01569
แมน
ครับปู
นั่นคือสูตรเต็มมัน ปี65 65ถึง66หรือว่าท่านได้หลุดเดินดีอยู่
ครับผมปู
แมน
แล้วปูครับผมอันนี้สูตรใหม่ปูสูตรเก่าปูนี่
ครับ
สูตรใหม่
สูตรใหม่
ครับ
อ๋อครับผม
สถิติอยู่ประมาณ30กว่างวด
ครับ
ครับ
สถิติ เดินดี
15ชุดตรงๆครับผมเนาะแต่ว่าปูขัดมาให้เหลือ3คู่ครับ
เน้นให้3คู่
เน้นที่3 คู่ครับ
ขั นบ่มักตัวเน้นก็ จับเอาไหม
ครับ
ครับผม
หันน่ะอยู่ในหัน หลัก 10ก็บ่ทันได้หลุด
1 ครับ
หลักหน่วยก็บ่ทันได้หลุด หันน่ะสถิติ ปีหนึ่งบ่ทันได้หลุดจังซี่นะ
ครับปู
ปี 65ปี65ไม่หลุด
ครับ
1 9 5 9
ปี 66 หัวต้นถึงงวดแรกนี่นะ
3 9ครับ3คู่ครับผมเน้นที่หาเก้า หาเก้าผมว่าครับผมอันแท้ครับผมเนาะเพราะว่าอันทุกงวดครับผม5995ครับ
ตรงๆนะครับปู
ตรงๆยังไม่ออกตัวกลับ
ครับ
เห็นมาปู
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมเนาะก็ถือว่า39ครับผมช่วงนี้ดังก็หาเก้าครับผม
39มาแรงป่ะ
แม่นครับผม39มาแห้งครับผมเนาะ
ครับ
เพราะว่า39ตรงกับช่างคมครับผมช่างคมให้93ครับ นี่ครับผม มาถอมาบนหนึ่ง
ชุดล่าง
ครับผมชุดล่างครับผมมานี่
ครับผม
ชุดล่าง
หน่วยเฮาเน้น หน่วยเฮาเน้น เก้า เด่นที่9
เด่นที่9ที่ปู
7 8 9มาตัวงวดที่53เดินดีเด้
ครับ
7 8 9มาตัว
งวดที่53 วิ่งบนนะวิ่งบนเฉพาะหลักสิบหลักหน่วย
งวดที่ 53
ครับ
หลักสิบหลักหน่วย7 8 9ที่ปู
7 8 9
7 8 9
เอา7 8 9แล้วมา รูดออกมันเลยเป็น3คู่
ครับผม
ครับ
มันมาได้แต่เก่าอันมา
อ๋อครับผม
นั่นแหละมันเลยมาเด่นเก่า
ชนที่เก่าครับผมเนาะ
ครับปู
7 8 9สถิติเดินดี50กว่างวด
ครับ
50กว่างวดยังไม่หลุดเด้เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยมัน
หลักสิบหลักหน่วย แล้วปูครับผมล่างเนี่ยปูบ่นี่กลับบ่ครับผมปูสามคู
ล่างกับได้ตะ6 6 2 2 6
ครับ
อ๋อ
ตัวเน้นนี่ครับตัวน้ำนะปู
กลับเลย
แมน
ครับ
ถ้าเฮาเน้นเอาประมาณ20กว่างวด
2662 ครับ
แต่เฮาเน้นสุดๆก็คือ28
งั้นบ่ปู
อืม
<laughs> ปูเขาวงกลม26ปูครับผม
เน้น ก็เน้นสุดๆมันเด่นกว่าโมนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
มันเด่นกว่าโมคือ28สินะ
อืม ครับ
28ครับผมเนาะ
28ถ้าสอง
ล่างครับ
ครับ
27 28 26
เอาวงกลมได้แหลกเป็น 26
ครับ
ค่ะ
26ก็มาได้
ครับผม
เฮาเน้นระยะสั้น
สอง ครับปู
เฮาเน้นว่ากลับตัวได้พร้อมนะ
ครับ
26 62 สินะมันจะมีอยู่4คู่
ครับผม
28นี่ตรงๆได้ป่ปู
เอามันก็ตรงๆได้เนี่ย <laughs> คัดมาแล้ว
<laughs>
อืม
กลับได้แต่ 26 62
เนี่ยครับ
กับแต่ 26
สิในวงกลมนั้นกลับพร้อม
คู่เดียวอ่า
ค่ะ
กับคู่เดียวครับผมเด้อ
กลับคู่เดียวมาหันตรงๆเฮาเน้นไว้3คู่
ครับ
บนก็เน้น3คู่
บนล่างยังละ3คู่ครับผมเนาะ นี่ครับผมหลักสิบมี1มี3มี5หลักหน่วย0 1 5 6 9ครับผมชนที่9ครับผมเนาะสูตร1ได้7 8 9ครับผม นี่ครับชนที่9
7 8 9เดินได้ดี
ครับ
เดินดีเดินดี
ครับผมปู
50บวก
ครับผม
ครับ
อืม
อืม
ภาษาเพิ่นให้เพิ่นไล่ย้อนเคลื่อนมันจะ59งวดยังไม่หลุดเด้
โอ
ค่ะปู
้ ครับ
บนที่ปู
7 8 9
7 8 9นะ
เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยมัน
ครับ
เฉพาะ10หน่วย
อืม
บนอย่างเดียว7 8 9ครับผมเนาะ
มันงวดก็มาหลักสิบมันงวดก็มาหลักหน่วยเดี๋ยวนะ
ครับปู
แล้วปูเฮา
คันจะมาหลักร้อยมันจะมา2ตัว
แล้วปูเอา7 8 9เฮาก็เอา1 3 5มาใส่ได้บ่ครับผม บ่ต้องเอาซุ่ม
7 8 9นี่
เอา1 3 5 มาจับเลย
1 3 5มันก็บ่ทันได้หลุดเนาะ
ครับ
หลักหน่วยก็บ่ทันได้หลุดหลักสิบก็บ่ทันได้หลุดบาดเฮาเริ่มมาเทียบเน้น
อืม
อ๋อ
มันส้นตะเก่าแม่นบ่
อ่า
ครับ
หั่นน่ะเฮาเลยเน้นเก่าดึงเก่ามาใส่ตัวนี้
ครับปู ครับ
อืม
มันเลยเป็น 3คู่
อืม
ครับ
มันยังไม่ได้หลุดเด้
นี่ครับผมเนาะ
ครับ
ปี65ถึง66นี่ว่าท่านได้หลุด
อ่า
66ว่าท่านนี้มีจักงวด
คือ789นี่เนาะปูเนาะมาชนเด่นตรงหลักหน่วยเนาะครับปูชนกันที่เก้า
แม่น แม่นตรงหลักหน่วยเขาแล้วมันเน้นตัวนั้นนั่นคือที่มาของตัวเน้น
ครับ
อ๋อ
สามคู
อืม ครับ
คือเน้นระยะ1 ปีนี่ มันก็ว่าท่านหลุดนะ
ครับ
ครับ
แต่พอสามคูนี่มันท่านหลุดเด้เอามันเน้นใจ
อืม
1 3 5หลักสิบหลักหน่วยเก้าตัวเดียวครับผมเนาะ
อืม
หนึ่งที่เก่าครับผมหลักหน่วยครับ
แม่น เน้นที่เก้า ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ ถ้าจับตามสูตรนี่ก็จะได้15คู่เนาะปูเนาะ
แม่น 15 คู่
15คู่ถ้าจับตามสูตรหลักสิบหลักหน่วยครับผม
15ชุดนี้ยังไม่หลุด มาใน7 8 9ก็พัดได้หลุดต้องมาตัวใดตัวหนึ่งในหลักสิบหลักหน่วยสินะ
7 8 9
ครับ
มันเลยมาส่วนกันที่9เม็ด
อืม
9
เดียวมันมา
อืม
นั่นแหละมันเลยเน้น3 คู่
อ๋อ
ครับปู
7 8 9 ครับผม
กันให้ตัดอีกก็ตัดได้อยู่19ก็มาไปเองสินะ
อ่า
ครับ
เขาก็เลยดึงตามสูตรนะ
ครับ อืม
7 8 9
ถ้าปูตัดขึ้น19นี่จะตัดเล่นมาปู
แมน
ก็เหลือแค่หาเก้าสามเก้า
แมน จะเหลือแค่นั้น
โอ้เด่น เด่นเด่นคือหาเก้านี่เด่นคักครับท่านผู้ชมปูวงกลมให้เลย
แมนมันเด่นครับ
ครับ
เด่น
59ตัวเดียวครับผมเนาะเน้น
อืม
วงกลมให้หาเก้าครับส่วนล่างวงกลมที่26แตะวาปูว่ามักแห้งก็คือ28ครับผมเด้อ
อืมนะครับ
มักส่วนตัวความมัก
ท่านผู้ชม ครับ นี่ครับชอบส่วนตัวนะครับเนาะ28ครับพี่น้องล่าง
กันเท่าเน้น
ปู ถ้าเด่นล่างนี่เห็นหลักสองนี่จะเด่นสองบ่ปูชุดล่างเนี่ย
แมน
อืม
เด่นวิ่งที่สอง
วิ่งที่สอง
วิ่งวิ่งสอง
วิ่งที่สอง
ครับ
สองมาแห้ง
ครับผม
มานี่มัน6 7 8มาตัวหนึ่ง
ครับ
6 7 8
แมนเลขวิ่งห้องสองตัวเดียวนะ
2 ตัวเดียว
ก็เลยมาจับกัน
ครับ
ว่าบัดนี้ตัวใดมันสิมาหลักสิบหลักหน่วยอังสินะ7กับ8 7กับ8มันดับ10อังสินะเขาก็เลย
ครับ
อ๋อครับผม
ยกมาไว้ทั้ง หลักหน่วย
ครับ
7กับ8ดับ10งวดที่114เดินเงาอยู่เด้
เห็นมาปู
ครับ
แมนงวดเมื่อใด8ดับ10หน่วยผิด
อ๋อแมนแมนครับผมแมน
งวด ที่ 110งวดที่113มันว่า
ครับ
ผิดได้คือกันแต่ว่าหลักสิบมันบ่ทันได้ผิดนะ
ครับ
นั่นละ มันผิดหลักหน่วยนะมันออกหา8ผิด
นี่ครับผมเนาะครับผมเนาะนี่ครับหลักสิบ
5คู่ตรงๆ
กับหลักหน่วยครับผมจับเองได้ครับผม
ตรงๆ
นี่ครับ
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเนาะครับปู
แมน
ครับท่านผู้ชม
คืออยู่ <laughs> ส่งคือมัน
ส่งคือ <coughs> ต้นปีเนาะปูเนาะ
แมนต้น
งวดแรกของปี
ครับผม
ปีใหม่ดวงใหม่ตัว
ครับปู
ครับผม
ค่ะปู
อืม
ครับผมเนาะ
คิดใหม่ทำใหม่เนาะ
ครับผม
ตามนี้ครับ
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะแนวทางของปู่ 40 เนาะค่ะงวดวันที่ 17 มกราคม พศ 2565 เนาะค่ะ บนอย่างเดียวเนาะค่ะ ปูไห่หลักสิบมา135 เนาะค่ะ หลักหน่วย 01569 เนาะค่ะ จับคู่ไห่3คู่เนาะค่ะ มี 19 59 39 เน้นที่ 59 เนาะค่ะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขกลางของปูเนาะค่ะ ปูไห่28 27 26 เนาะค่ะ แต่ว่าปูวงไห่ที่26เนาะค่ะ แต่ว่าปูเน้นไห่ที่28เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ